สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องโรสลี่คนดีคนเดิมของเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมเนโกะนะของค่าย FC นะวันนี้ เอาไว้มาซื้อให้ไม่ได้แล้ว อ่ะ วันนี้จะมาทำคอนเทนต์นะคะ ซื้อเนี่ยแหละ สูงสุด ซื้อได้แค่ แค่ bet ยี่สิบสองนะ ประมาณนี้นะคะเว้ยเกมคล้ายๆเนโกะของค่าย พี จี เลยนะเพื่อน อ่ะ ไปลอง สามไม้ให้เพื่อนดูนะคะ คลิกเพื่อเข้าสู่ฟรีเกม โอ้ดำ เออ เย่ทุบทุบทุบใหม่ แล้วก็หมุนใหม่ ใช้เวลาค่อนข้างนานนะเกมนี้นะ ทุบ ทุบ ทุบอีก โอเค สองร้อยห้าสิบไปก่อน สวยงาม ทุบอีก ทุบอีก ไม่ทุบแล้ว ทุบ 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 อ้าว มันไม่มา อุ้ย ต้องทุบแล้ว โอ้โห my god ขอสักอันได้ไหม คอนได้ไหม จบ อ่าฮะ ประมาณนี้นะ เมกาวีหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ หาเองดีกว่าเพื่อน ไป อุ้ย บิ๊กวิน หนึ่งพันเมื่อกี้ พันหกนะ เมื่อกี้เราได้มาเกมคล้ายๆ เสียงเพลงคล้ายๆ Lucky Neko ของค่าย พี จี เลยนะ คล้ายๆกันนะ เกือบเหมือนเลยวะเนี่ย อุ้ย เจ็ดหมื่นห้าเลยเหรอ อ้าว scatter เข้า bet สองร้อย ไป ลุย ทุบได้ไหมอ่ะ เมื่อกี้ทุบอยู่ข้างบนมันอะ อ้าว มาดี สองพันห้ามาแล้ว สวยงามไปต่อน้อง อืมสวยงามเวอร์ แจ็คพอตอีกแล้วทุบอีก เอา เฉย สนุกดีนะเกมนี้ก็ลองมาเล่นได้นะ อุ๊ยมีเมื่อกี้เหมือนเห็น ร้อยยี่สิบสี่เค หรือเปล่าเมื่อกี้ สักอย่าง ค้อน โอ้ยเลย อ่าเราได้มาทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อย นะคะ super win ของเรานะสำหรับเกมนี้นะคะอ่ะประมาณนี้เลยละกันเพื่อนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบฝากกดไลค์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ